สวัสดีครับ ผมจะแนะนำวิธีการใส่โลโก้บนหัวเว็บบอร์ดนะครับ ดูตัวอย่างกันนะครับ คือตรงนี้นะครับ ข้างบนตรงนี้นะครับ เข้ามาดูในเว็บบอร์ดของเรานะครับ ก็คือตรงส่วนนี้นะครับ นี่ ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนนี้อลองเอารูปภาพมาดูนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ มาอัปโหลดภาพนะครับ ในเว็บอัพรูปนะครับ ผมจะใช้ youpik dot me รูปที่ใช้นะครับ ขนาดประมาณ เจ็ดร้อย คูณหนึ่งร้อยนะครับ หรือว่า หนึ่งพัน คูณหนึ่งร้อย ก็ได้ครับ มันก็จะได้ออกมายาวๆนะครับ ถ้าความสูงสูงเกินไปมันก็จะดูไม่สวย select image รูปนั้นนะครับ นี่ error นะครับ เอาใหม่ เซิร์ฟเวอร์กำลังเดี้ยงอยู่นะฮะโอเคครับ ได้แล้วครับ เราก็จะใช้ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ อันที่สองนะครับ คลิกขวา Copy นะครับ มาดูที่เว็บเรานะครับ ไปที่ผู้ดูแลนะครับ อ่า หรือว่าเริ่มต้นใหม่นะครับ เข้ามาที่เว็บนะครับ เข้า username แล้วก็ password ของเรานะครับ อ่า ถ้าเด้งไปเว็บอื่นนะครับ ให้เรา back กลับนะครับ แล้วก็กดที่หน้าแรกนะครับ อ่า เข้ามาแล้วครับ จะมีคำว่าผู้ดูแล คลิกเข้าไปที่ผู้ดูแล แล้วก็มาที่ตั้งค่าธีมปัจจุบัน แล้วก็วางรูป ยู อาร์ แอล รูปโลโก้ไว้ตรงนี้นะครับ วางแล้วก็ อ่า ตรงนี้เอาใหม่ เอาใหม่ ตรงนี้ copy มา ไม่ถูกอ่า ได้แล้วครับตรงนี้ แล้วก็บันทึก โอเค ได้แล้วครับ เรียบร้อย